สวัสดีครับ ผมโอมจากช่อง Thai Shooting Training Review ครับผมวันนี้จะมาลองยิง ลูกแตงโมกันแตงโมลูกเล็กนะครับ ทดสอบประสิทธิภาพกระสุนระหว่างกระสุน CCI Stinger กับ CCI Standard นะครับ เป็นหัวดำกับหัวรูนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ยิงแตงโมแล้วเป็นยังไง แล้วจะมีภาพ slow motion ตัดไปให้ดูนะครับผม โอเคครับ ก็ ลูกทางซ้ายจะยิงลูกแรกก่อนนะครับ ลูกทางซ้ายเป็น CCI Standard นะครับ ด้านซ้าย ด้านขวาจะเป็น CCI Stinger นะครับ ยิงต่อกันเลยนะครับ จะดูภาพ slow motion กัน โอ้พระเจ้าแตกกระจาย CCI Stinger CCI Standard นะครับ เข้าตรงนี้นะครับ ออกด้านหลังเวอะนะครับ น่ากลัวเหมือนกัน ด้านในครับ ฉีกนะครับ แต่ CCI Stinger ครับผม หาเศษชิ้นส่วนแทบจะไม่เจอนะครับ แตกกระจายเลยนะครับผม เหลือแค่นี้ ข้างหลัง แตก ไปหมดเลยนะครับผม หาเศษชิ้นส่วนไม่เจอ ถือว่าแรงใช้ได้ครับผม กระสุนหัวรู แตงโมมันเหลือครับ2ลูกทำไงดี จัด Stinger ไป2ลูกเลย หัวรู2ลูกเลยนะครับผม เพื่อความสนุก เยี่ยมมาก โอเคครับผม ขอบคุณครับ